สวัสดีค่ะปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ โอ้โหแดดร้อน <laughs> ท้าทายแดดมากเลย ตอนนี้ เราสองคนอยู่ที่ไหนจ๊ะเพื่อน
วัดเมตตาธรรม
วัดเมตตาธรรม ถ้าทุกคนที่ได้มาวัดเมตตาธรรมก็ บ่งบอกได้เลยว่าพวกเรา มีความเมตตา มาก ใช่ไหม คนเยอะค่ะ วันนี้วันที่5คนเยอะมาก อันนี้แบบ ทุกคนเห็นเราสองคนก็คงจะงงอะว่า
บ้าหรือบอ
บ้าหรือเปล่า เปล่าค่ะ เราไม่ได้บ้า เพียงแต่ว่าเราอะ
เรา กำลังทำ
มีเพื่อนเราด้วย เพื่อนอุดมการณ์เรา เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ หันสิคะ ให้เขาเห็นวัด สวยไหมคะ สวยมาก เดี๋ยวนะ เพื่อนเคยมาแล้วแต่ปุ๊อะเพิ่งมาเป็นครั้งแรก คนเยอะนะคะ คนเยอะมากเลย แดดร้อน แต่เราไม่กลัว ปุ๊ไม่กลัวแดดค่ะ เพราะว่าปุ๊เพิ่งซื้อแว่นกันแดดมา แพงมาก เท่าไหร่นะ
เขาก็เพิ่งมีแว่นกันแดด
อะไร
ตัวเองถ่าย
เอ้า เอง แว่นกันแดดยี่ห้ออะไรวะ ไหนเพื่อนลองบอกสิว่าแว่นกันแดดเราแพงไหม
ขาวบริสุทธิ์
ซื้อมาเท่าไหร่
100
100แมสเนี่ยนะ <laughs> ไปดีฝ่าไม่อยากคบ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวปูว่าปูจะหารองเท้าใหม่ใส่สักครู่หนึ่ง รองเท้าเต็มไปหมดเลย แอน รองเท้าเยอะมาก ความคิดชั่วร้าย มาวัดที่ไรรองเท้าหายทุกที เขาคงไม่ได้จงใจหยิบผิด ปุ๋ยพื้นวัดเย็นมาก
อืม
นี่สวยมากเลยอ่ะ
อืม
หุยสวยอ่ะ ตื่นตาตื่นใจมาก สวยสวย
ใส่แมส
ใส่แมส ยัง สวยอ่ะ สวยตรงที่ว่าไม่ได้ใส่แมสนี่แหละ ไม่เป็นไรค่ะ ป้องกันดีเราไม่เข้าใกล้คนอื่น ถ้าไม่มีใครมาพ่นน้ำลายใส่เราเราก็ไม่เป็นหรอก โควิด
โอ้พระนี่แหละจะเป็น
อุ้ยน่ารักอ่ะ สวยนะคะ แอน สวยมาก เป็นถ้ำเหรอ
จ้ะ แล้วลงไปข้างล่างในถ้ำ
มีลงได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ แตะทองตั้งครับ ออกมาทำได้นะครับ ครับ ทองตั้งครับ
เพราะมันต้องออก
อะไรนะ
ถ่ายแล้วไม่ถ่ายเนี่ย
ถ่ายคลิปมันมืดมาก
ออกเลยป่ะ
ออกตรงไหน
เนี่ย
เขาไม่ใช่เขาบอกออกไม่ได้ พี่คนนั้นกลุ่มนั้นเขาบอกต้องออกทางเดิม
เหรอ อ้าวทำไมจะออกไม่ได้
ออกตรงไหนอะ มันใช่ที่จะเดินไปได้เหรอแอน เขาปิดทางเปล่า ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ แอน
เอ้ยปุ๊รอเดี๋ยว
ตรงนี้เป็นอะไร ไม่มีอะไรเป็นแค่แสง
เสียวหัว
ที่นี่คือต้องมองดูนะถ้ามองขึ้นไปเห็นมันดีเห็นจะเป็นเพชรขาวตลอดมันคือโอกาส แต่ถ้าเห็นอย่างเงี้ยขาวๆเนี่ยเอามือลูบดูนะเห็น
แต่
แป้ง
โอ้ ลำพูน เซ เซ
ทำได้ครับแผ่นทองสร้างครับหล่อตาทองได้นะครับ
ลงนี่
ที่ปุ๊บอกว่า วัดเมตตาธรรมไม่ใช่นะคะเป็นวัด
ถ้ำพุ
ถ้ำพุว่า
ถ้ำพุว่า
เพราะว่าปุ๊เข้ามาที่วัดเมตตาธรรมแต่พอดีมัน
เลี้ยวเข้ามา
เลี้ยวเข้ามาทางด้านในเป็นวัดถ้ำพุว่าขอแก้ข่าวนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะออกไปที่วัดเมตตาธรรมค่ะ ถือกระเป๋าให้น้องด้วย เพื่อน คือปุ๊ก็ไม่ใช่คนเมืองกาญเนอะ เดี๋ยวบอกผิดวัดไปก็ จะหาว่า ปุ๊บอกผิด แขนเป็นกล้ามเลยเนี่ยถือกล้อง ไหน รถจอดอยู่ไหน คนเยอะมากเลยอ่ะเยอะมาก
อืมขนาดนี้ตรง
ฮะ
เขายังไม่ให้เข้ามั้ง
ก่อสร้างอยู่ วันนี้วันหยุดด้วยคนเยอะมาก